สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะพี่น้องครับผมลุงธัชสูตรเลขพารวยครับพบพี่น้องของเราในงวดวันที่16กันยายน68วันนี้ครับผมจะมานำเสนอครับเป็นวิ่ง10บน2ตัวชนหน่วยบน3ตัวเท่ากับว่าสูตรนี้ เราจะได้ ขออภัยนะครับแป๊บหนึ่งพี่น้องครับผมดูสูตรแป๊บหนึ่ง จะเป็นสูตรนี้นะครับ10บนตัด2สูตรสูตรนี้ผมยกออกก่อน สูตรนี้ผมลงให้ทีหลังครับ จะเป็น10กับหน่วยจะได้อยู่2หางถ้าสูตรนี้เดินต่อนะ ผมจะใช้ วันนี้ผมจะใช้10บนตัด2สูตร มาฟังคำเตือนเลยพี่น้องครับแล้วผม จะพาดูวิธีทำ คำเตือนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอนี้ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับพี่น้องเป็นแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล และช่องของเรานะครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะ ด้วยความหวังดีจากลุงธัชพี่น้องครับ มาครับสูตรนี้เดินดีนะพี่น้องครับ แต่ข้อเสียของเดินดีถ้าเดินยาวเกินไปกว่ามันจะหลุด ตามที่จริงผมชอบเดินประมาณ3งวดนะไม่อยากจะให้เกิน4งวดตามที่จริงแล้วนะ ถ้าใจผมนะแต่พี่น้องอาจจะบางทีก็ชอบสูตรเดินยาวๆแต่ใจผมนะผมชอบ3งวดเนี้ยกำลังดีพี่น้องครับ ผมว่าถ้าเดินยาวแล้วมันชอบหลุด เมื่อฝากคำเตือนแล้วก่อนจะรับชมพี่น้องครับขอกำลังใจ อย่าลืมครับขอกำลังใจคนละ1ไลค์1ติดตามด้วยนะครับขอหน่อยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงธัชเนาะมาครับ ฝากและเตือนและขอก็ขอและทีนี้มาดูตัวสูตรเลย วันนี้ผมไม่ใช้หลักหน่วยครั้งที่1นะ บวกรหัส011สูตรนี้ได้4ตัวสูตรนี้ได้4ตัวเมื่อตัดกันก็จะได้อยู่ประมาณ2ตัว1ตัว2ตัว3ตัวอยู่ประมาณนี้ มาคำนวณ16มิถุนาใช้1กรกฎาคม หน่วยครั้งที่1คือ3บวก0ได้3บวก1ได้4บวก1ได้5บวก1ได้6สูตรที่1สูตรที่2อันนี้จะเป็นเลขหลัก10นะครับเรากำลังหาหลัก10บนนะพี่น้องนะ มาดูสูตรที่2ผมให้ทำยังไงครับ ผมให้ใช้10บนบวก10ที่4 10บนบวก10ที่4 10บนเป็น9เอา9มาเลยครับ 9บวก3เป็น12ใส่2ลงไปครับ เพราะ2บวก0ได้2 2มาบวก1ได้3ครับ3ไปบวก1ได้4ครับ4ไปบวก7ได้11ครับ อันนี้ได้3 4 6 3 4 5 6ถ้ามาชนกับสูตรนี้ ชนได้ตัวไหนพี่น้องครับได้ที่3กับ4ครับ มาตรงที่3กับ4เพราะฉะนั้น งวดวันที่11กรกฎาคมเราจะได้หลัก10อยู่คือ x 3 x x 4 x นี่ครับได้หลัก10อยู่2ตัวคือ3กับ4พี่น้องครับ คำนวณ16มิถุนา1กรกฎาคมใช้ ตรวจครับ9 4 9 2 4 6จะมาเข้าชุดนี้ครับ2 4 6 x 4 x โอเคนะครับ ต่อเลยครับ1กรกฎาคมใช้16กรกฎาคมพี่น้องครับหน่วยครั้งที่1ก็คือ0 0บวก0ได้0 0บวก1ได้1บวกอีก1ได้2บวกอีก1ได้3 0 1 2 3พี่น้องครับ สูตรที่2ผมให้ใช้หลักสิบบน คือ4บวกหลักสิบครั้งที่4 4บวก6เป็น0เอา0มาบวก0ตัวนี้ได้0บวก1ได้1บวกอีก1ได้2บวกอีก7ได้9โอ้โหงวดนี้ชนกันเยอะพี่น้องครับ ชนไหนครับชน0 1 2ชน0ชน1ชน2นี่ครับตัวชนพี่น้องครับ0 1 2เราจะได้เวลานำไปใช้ก็จะเป็น x 0 x x 1 x และ x 2 x นะ ตรวจเลยครับมันถูก x ไหนครับ16กรกฎาคมมา1กรกฎาคมใช้16กรกฎาคมออก2 4 5 3 2 4 3 2 4เข้าตัวนี้ครับ x 2 x เข้า2 4ต่อเลยครับ ผมพาพี่น้องคำนวณจาก16กรกฎาคมใช้1สิงหานะ หน่วยครั้งที่1คือ5วันนี้ครับ5บวก0ได้5ใส่5ลงไปบวก1ได้6บวก1ได้7บวกอีก1ได้8ครับ5 6 7 8สูตรที่2ผมให้ใช้10บนบวก10ครั้งที่4 10บนคือ2ยกมาเลยครับ2บวก3ได้5บวก1ได้6บวก1ได้7บวก7ได้14ชนไหนครับชน5 6 7พี่น้องครับ ชนที่5ที่6ที่7อีก3ตัวและงวดนี้ชนกัน ชน5ชน6ชน7เราจะได้ x 5 x x 6 x x 7 x นี่ และเลขที่ออกงวด1สิงหาพี่น้องครับ8 1 1 8 5 2 8 5 2ก็คือ x 5 x ตัวนี้ โอเคไหมครับมาดูงวดต่อไปพี่น้องครับ หน่วยครั้งที่3คือ5ใส่5ลงไป บวก1เป็น6บวก1เป็น7บวก1เป็น8 10บน บวก10ครั้งที่4 1บวก5เป็น6บวก1เป็น7บวก1เป็น8บวก7เป็น15โอ้โหงวดนี้ยิ่งหนักพี่น้องครับงวดนี้ยิ่งหนักเลย ทำไมครับ4ตัวตัดกันไม่ได้สักตัวพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นงวดนี้เราจะได้เลขนำไปใช้ งวดวันที่16สิงหาก็คือ5 6 7 8เลยครับ ได้ตัวเดียวกันหมดเลย x 5 x x 6 x x 7 x x 8 x ครับตรวจเลยครับออกเลยครับ9 9 4 8 6 5เข้าที่8 6 5ก็จะเข้า x 6ตัวนี้ครับออก6 5โหพี่น้องครับมันมา3ตัวเลย ถ้าได้6 7 8นี่ ออก8 6 5มาครับถูกครับมาดูงวดต่อไปพี่น้องครับ16สิงหาใช้1กันยาพี่น้องครับ วิธีทำหน่วยครั้งที่1คือ2ตั้ง2เลย บวก1เป็น3บวก1เป็น4บวก1เป็น5 10 บน บวก 10 ครั้งที่ 4 10 บนคือ 6 6 บวก 8 เป็น 14 บวก 1 เป็น 5 บวก 1 เป็น 6 บวก 7 เป็น 13 ชนไหนครับ 3 4 5 อีกแล้วโอ้โห 3 4 5 3 4 5 เราจะได้ x 4 x x 5 x x 3 x ได้แบบนี้ในหลักสิบพี่น้องครับจะได้3ตัว ครับตรวจเลยครับเพิ่งออกไปเมื่อ2วันที่แล้วออก506 3 5 6 เข้าที่ x 5 x ตัวนี้ครับ ทีนี้ ความสำคัญจะมาอยู่ตรงนี้พี่น้องครับ ผมจะพาพี่น้องคำนวณงวดวันที่1กันยาไปใช้16กันยา ถ้าเราได้ตัวเดียวผมจะเอาหลักร้อยได้ตัวเดียว มาจับเหวี่ยงเป็นชุดตรง3ตัวให้พี่น้องเลยงวดนี้มาดูครับไปเลยครับผมพาคำนวณเลยครับ10ครั้งที่1คือ1ผมดึงมาทางนี้ดีกว่า1 2 3 4ผมดึงมาทางนี้นะทีนี้1 2 3 4 1 2 3 4สูตรที่2 10บนคือ5เอา5มาบวก โอ้โชคดีโชคดีพี่น้องครับ โชคดีงวดนี้มันตัดกันได้แบบนี้มันจะมาไหมทีนี้มันไม่เหมือนงวดที่ผ่านมาพี่น้องครับ10บนบวก10ครั้งที่4 5บวก0ได้5พี่น้องครับ บวก1ได้6ครับบวก1ได้7ครับบวก7ได้14ครับ เป็นยังไงพี่น้องครับชนไหนครับชน4ตัวเดียว ชนที่4ตัวเดียวพี่น้องครับ เลขผมมันเข้าแล้วนะนี่ มันเข้ากันทั้ง2สูตรและ ก่อนหน้านี้ผมลงวิ่งบนตัวเดียว ชน2สูตร ได้4กับ9พี่น้องครับได้4กับ9และหลักร้อยของเราได้9ตัวเดียว ถ้า4มา เข้าทางผมเลยทีนี้ผมจะรูด10ประตูให้พี่น้อง อันดับที่1ผมให้10ตัวนี้ก่อนก็แล้วกัน ที่ 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49และหลักร้อยของเราพี่น้องครับได้วิ่งกะได้9ตัวเดียว ใครเข้ามาใหม่นะยังไม่เห็นให้เข้าไปดูนะครับ ร้อยบนตัด2สูตรจะเห็นวิธีทำแล้วได้วิ่ง9ตัวเดียว นี่คือคลิปที่1คลิปที่2ที่ลงก็คือคลิปนี้ วิ่งบนตัวเดียว ตัด2สูตร วิธีทำตามนี้ครับ วันนี้ได้วิ่ง4กับ3ออก3 2 4เข้าชุดโต๊ด นี้ได้5กับ8ออก8 5 2นี้ได้8ตัวเดียวออก8 6 5และงวดปัจจุบันพี่น้องครับไม่ใช่ครับก่อนรองปัจจุบันได้6กับ5เข้า3 5 6มาตรงๆและงวดนี้พี่น้องครับ ได้9กับ4 9กับ4ซึ่ง9ผมกลัวว่ามันจะ ไปอยู่ในหลักร้อยก็คือสูตรนี้ นี่มันได้9ตัวเดียวมันตัดกันนี่พี่น้องครับตัดกันได้9ตัวเดียว ผมก็เลยได้หลักร้อยเป็นเลข9พี่น้องครับ ถ้า9มาเอามาชน2ตัวนี้มันก็จะได้ที่9449ตัวนี้ หรือ3ตัวบนก็จะเป็น949และ994แล้วทีนี้หลัก10ของเรามันได้4ตัวเดียวมันก็จะมาเป็นตัวนี้นะครับ จะมาเป็นตัวนี้นะ ผมก็จะให้ประมาณนี้ครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมจะใช้ผมก็คือใช้ 94x ถ้ามาตรงๆนะพี่น้องครับสูตรนี้ 940 941 942 943 944 945 946 947 948 949 อันนี้คือผมรูดที่9กับ4ไว้นะครับกรณีเผื่อ9มันไปอยู่ในหลักร้อย แล้วทีนี้3ตัวบนเม็ดเดียวมันก็จะเป็นตัวนี้พี่น้องครับ ก็จะเป็นเม็ดเดียวเขียนตรงนี้ก่อน เผื่อใครอยากจะนำข้อมูลไปใช้เม็ดเดียว ลงทุน นิดเดียวแต่ได้เยอะก็จะเป็น9 4 9นี่ได้ตามนี้แหละพี่น้องครับ ได้ตามนี้ และคลิปต่อไปพี่น้องครับ ผมจะเอาหน่วยบนตัด2สูตร ผมวาง สูตรละ3ตัวมันถ้ามันโชคดีอาจจะตัดแล้วเหลือตัวเดียวเหมือนงวดนี้ก็ได้พี่น้องครับ มันอาจจะตัดแล้วออกมาเหลือ4ตัวเหลือตัวเดียวเหมือนงวดนี้ก็ได้ งวดนี้มันตัดออกมาเหลือตัวเดียว เพื่อหลักหน่วยได้ตัวเดียวอีกหลักร้อยก็ตัวเดียวมันก็จะเป็น3ตัวเม็ดเดียวตรงๆพี่น้องครับฝากไว้ด้วยครับคือคลิปต่อไปที่ผมจะลง แล้วต่อจากนั้นก็จะเป็นดับ10ดับร้อยดับหน่วยและก็ดับทุกหลัก ประมาณนี้นะครับโอเคพี่น้องครับมาครับวันนี้ผมลุงธัชสูตรเลขพารวยขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยดีตลอดมาขอให้โชคดีนะพี่น้องนะขอให้โชคดีนะ ขอให้เข้า3ตัวตรงๆมั่งสักหางเดียวเนี่ย ขอให้3ตัวแตกได้เฮทั้งช่องหน่อยพี่น้องครับ ใครควรมีความคิดเห็นยังไงชอบไหมไปถูกเลขดับหรือเปล่า คอมเมนต์มาครับคอมเมนต์มาบอกด้วย โอเคไหมครับถ้าสูตรเดินต่องวดนี้ เราจะได้3ตัวบนเม็ดเดียวคือ949ท้ายสุดแล้วครับขอบพระคุณทุกๆคนขอให้โชคดีสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมทางช่อง ลุงธัชสูตรเลขพารวยครับ วันนี้พอแล้วครับสวัสดีครับ